ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวพอเพียงก็มาอยู่กับคอกของบ่าวพอเพียงอีกนะครับ ฝนตกครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ไปไสเนาะ ก็เหลือเท่านี้แหละครับ น้ำท่วม ก็เอางัวออกมาปล่อยครับมื้อนี้ครับ เอางัวออกมาปล่อยมาล่ามครับ ได้มาใหม่ตัวหนึ่งครับ ได้มาเข้าคอกอีกตัวหนึ่ง บ่าวพอเพียงไปพ้ออยู่ตลาดนัดบ้านขาวเนาะพี่น้องเนาะ เป็นงัวผู้ครับ งัวผู้ ออกกระทบหน่อยหนึ่งครับพี่น้อง บ่าวพอเพียงไปพ้อ เลยจับมาไว้ครับ จับมาไว้ มาเลี้ยงดอมไว้ครับพ่อแม่พี่น้องเนี่ย ครับ งัวก็สีแดงดีครับ สีแดง เป็นงัวผู้นะครับเนาะ งัวผู้อายุประมาณจะ 7 เดือนนี่แหละครับ สูบอยู่ครับ สูบนมอยู่ เป็นแยกแม่มาครับผม แยกแม่มา ยังบ่เป็นเชือกนะครับผม สูบนมอยู่ บ่าวพอเพียงไทยเบิ่งนะครับเนาะ เข้ามาได้สองมื้อสามมื้อแล้วครับผม ได้สีสันนี่ดีครับผม สีสันนี่แดงดี กินหญ้าดีครับ กินหญ้าดีดีนะพี่น้อง พี่น้อง หูออกกระทบจากน้อยอยู่ครับ ออกกระทบหน่อยนึง หูขีบบวดดำครับผม ขีบบวดดำดี สูงออกมาเป็น 110 พุ้นแล้วครับ 110 กว่าพุ้นแล้วครับ 110 บวกจากหน้อยอยู่ครับ พี่น้อง แข้งขาใหญ่ครับผม ว่าพอเพียงไปพ้อครับ ไปเพียงไปพ้ออยู่เทิงรถก็เห็นว่ามัน ถ้าซื้อตาจับไว้ราคาส่ำนี้ก็เลยเอามาไว้ในคอกแล้วครับเนาะ เลี้ยงดอมไปนะครับพี่น้อง บ่าวพอเพียงจับมา 9,500 ครับพี่น้อง ต่ำหมื่น ต่ำหมื่นครับพี่น้อง ต่ำหมื่น บ่าวพอเพียงจับมา 9,500 ครับพี่น้องเนาะ เอามาเลี้ยงมาดอมไว้ครับ ฉีดยาฆ่าพยาธิแล้วก็ฉีดยาบำรุงครับ เอายาให้เขากินจักหน่อย เอายาให้กินแล้วก็เสริมหัวอาหารจักนิดหน่อยนะครับ เสริมห้ำเสริมอาหารจักหน่อย เพราะเขาได้ฟื้นตัวนะครับเนาะ ครับ ถ่ายเบิ่งคักๆ ครับ ถ่ายเบิ่งชัดๆ นะครับ ครับ วันนี้ก็ถ่ายมาใหม่ครับ งัวผู้น้อย งัวผู้ ก็ใหญ่เติบแล้วล่ะครับ สูงประมาณ 110 กว่า 110 115 นี่แหละครับ เบิ่งหน้าตาเขาครับ สีสันดีครับ แดงดีครับ ถ้าใหญ่เต็มโตแล้วนี่ก็จีใหญ่หลายอยู่ครับ ก็จีสูงขึ้นหลายเติบอยู่ครับ บือลึงก็ดีอยู่ครับ บือลึงดี พอใช้ได้นะครับเนาะ เราพอเพียงเห็นก็จับมาแล้ว จับมาไว้ เข้าคอกไว้ครับ จับเข้าคอกไว้ เลี้ยงไว้ ดอมไว้ครับพี่น้อง ช่วงนี้ราคามันถูกครับพี่น้อง ก็เก็บเอาไว้ เวลาเกี่ยวข้าวแล้วนี่ก็จะมีราคาขึ้นนะครับเนาะ เลี้ยงไปจังซี่แหละครับพี่น้อง เกี่ยวยาให้กินก็ที่ว่าขาดทุนหรอกมั้งครับผม เลี้ยงไปเรื่อยๆ มันใหญ่ไปหนาเนาะครับ งัวน้อยเนาะพี่น้อง ครับ มาเล็มหญ้าครับมื้อนี้ครับ ออกมามื้อเทื่อแรกครับมื้อนี้ มาเล็มหญ้าให้เบิ่ง เอามาเบิ่งครับ พอได้เบิ่ง มาอยู่นำเขาเนาะพี่น้องเนาะ กินหญ้าดีดีพี่น้อง กินหญ้าดีดีนะครับ กินหญ้าดีอยู่ จากลูกตัวใดบุ เนื้อหนังก็ดีครับ คันแม่นเพิ่นอ้วนเต็มด้วยหนังก็สิย่อหลายเติบอยู่ครับ เบิ่งสังเกตเบิ่งความย่อของเขานะครับเนาะ นะครับ บ่ได้ประมาณบ่เกิน 7 เดือนครับ ผมว่าไม่น่าจะเกิน 7 เดือนครับ โครงสร้างดีครับ สูง สูงดีอยู่งัวตัวนี้ครับผม โอเคอยู่ นะครับ เบิ่งตัวเรา ตัวเราเบ็ดขี้ตม <laughs> เมื่อกี้นี่ครับ ผมมัดเอาไว้ เราไปบ่เป็นครับ เชือกพัดขาล้มกระหม่องลง ซี่โครงมีสามซี่ครับ ซี่โครงสามซี่อยู่ตอนเนี้ย เดี๋ยวอีกจัก 3 เดือนก็หายแล้วครับ ซี่โครงครับพี่น้อง ส่วงดีครับ ส่วงดี บ่มีตำหนิหยังหรอกครับเนี่ย ซื้อมาไว้ ส่วงยาวสุดตลอดครับ ส่วงครบตลอดครับผม เอามาให้เบิ่งนะครับเนาะพี่น้อง พี่น้อง บ่าวพอเพียงก็เอามาใส่ไว้นำกันนั่นนะครับ เนี่ย ตอนนั้นบ่าวพอเพียงเอามาไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้เจ้าแดงเมืองชัยนะครับ ตัวนี้ก็เหลี่ยมขึ้นหลายแล้วครับ ซี่โครงก็เริ่มหายแล้วนะครับ พ่อแม่พี่น้อง หายแล้ว 2 เดือนซี่โครงก็เริ่มหาย ตูดก็เริ่มมาแล้วครับผม บ่าวพอเพียงเห็นก็เลยจับมาใส่กันไว้ครับ จับมาใส่กันคู่กันไว้เนี่ย มันจะเป็นคู่กันพอดีนะมั้งนะครับ งัวงามคู่ <laughs> ครับ รอเบิ่งถ้าเขาใหญ่นะครับเนาะ เขาได้ 2 ปีเนี่ย ผมว่าเป็นตาเบิ่งอยู่เด้ ผมว่า ครับผม เป็นตาเบิ่งเติบอยู่ เพราะสีเขาสีแดงวิตามินแล้วครับผม สี ครับ ก็เลี้ยงไว้เนาะพี่น้องเนาะ เลี้ยงไว้เอาอนาคตมันนะครับ เบิ่งครับพ่อพี่น้องเนี่ย งัวงามคู่ว่าตัวเนี่ย อันนี้ตัวนี้ ตัวจ้อยๆ นี่ตัวใหม่ ตัวนี้ตัวเก่าซื้อมาก่อนนะครับ เอามาใส่กันครับพี่น้องเนาะ งัวงามคู่เบิ่งดู <laughs> งัวงามคู่ สมัยก่อนเขาเทียมเกวียนนะครับ งัวแบบนี้ครับพี่น้อง เบิ่งครับ เบิ่งหนังมันติดขี้ตมครับ มันเป็นบุญขี้ตมมาอย่างใดบุนี่ นี่ครับ ถ่ายเบิ่ง ชัดๆ นะพี่น้องเนาะ ครับ เป็นงัวงามคู่ครับ ใส่กันเลยครับ บัดนี้ เป็นคู่กันพอดีเลยครับพี่น้อง เบิ่ง เนี่ยครับ ตัวนี้ตัวเก่า นี่ตัวใหม่ ใส่กันพอดีครับพี่น้อง คู่กันพอดีโลด เอาเห็นว่ามันงามก็เลยซื้อมาไว้ครับ เลี้ยงไว้ถ้าเบิ่ง ครับ ซื้อมาบ่แพงนะครับ บ่แพง ซื้อมา 9,500 พี่น้อง 9,500 ฮ้องหมื่นพุ้นละครับ หมื่นพันพุ้นละครับ ต่อได้ 9,500 พี่น้อง ต่อได้ 9,500 ฮ้องหลายขายถูก งามคู่ยางมาแล้ว เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เดี๋ยวตัวใหม่ อันนี้ตัวเก่า เราเบิ่งเพิ่นมาคู่กันเลยบ่ตัวนี้ ฝาแฝด เราเบิ่ง พุ่น เข้ากันคึบเลยครับพี่น้อง เราเบิ่ง มีแต่สร้างเดียวตัวนี้ เฮ้ย มีเท่านี้ครับพี่น้องเอ้ย ความสุขของคนเลี้ยงงัวเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่ง ถ่ายให้เบิ่งคักๆ ครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็บ่าวพอเพียงก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้นะครับเด้อ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องบ่าวพอเพียงเลี้ยงตัวได้ให้เลยเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับผม ครับ สำหรับมื้อนี้ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ สวัสดีครับ